หุก่มข้อบัญญัติขณะกำลังนมาซ หนึ่ง มีทั้งหมด3ประการหนึ่งคือลุกล สิ่งซึ่งไม่อนุญาตให้ผู้ละหมาดละทิ้งขณะละหมาดโดยเด็ดขาด หากผู้ละหมาดคนใดละทิ้งลุกลจำภาษาอาหรับไว้เฉยๆลุกล ในขณะละหมาด หากเขานึกขึ้นได้โดยไม่เกิน2อิริยาบถ เช่นนี้ให้เขากลับมาทำสิ่งซึ่งเขาละทิ้งลุกลนั้น จากนั้นให้เขาดำเนินการละหมาดไปจนกระทั่งละหมาดจบโดยไม่ต้องสุญูดซะฮวีแต่ประการใด แต่ถ้าเขานึกขึ้นได้ทันทีภายหลังจากละหมาดเสร็จแล้ว เช่นนี้เขาต้องลุกขึ้นยืนละหมาดชดใช้จำนวนรอกาตที่เขาทิ้งลุกล จากนั้นให้เขานั่งตะชาวุธครั้งสุดท้ายแล้วให้สลามโดยไม่ต้องสุญูดซะฮวีแต่อย่างใดทั้งสิ้น หรือกรณีเขานึกขึ้นได้ภายหลังเขาละหมาดเสร็จไปนานแล้วเช่นนี้เขาผู้นั้นจะต้องละหมาดชดใช้ละหมาดใหม่ทั้งหมดโดยไม่ต้องสุญูดซะฮวี นี่คือหัวใจของวันนี้นะครับ อ่ะพี่น้องดูผมจะอธิบายให้ฟัง ลุกลในละหมาดจะอยู่ในหนังสือที่เราจะเรียนอยู่ ผมจะวงเล็บไว้ว่ามีอะไรบ้าง จะยกตัวอย่าง การสุญูดเป็นลุกลในละหมาดฉะนั้นการสุญูดในแต่ละรอกาต ซึ่งหนึ่งรอกาตมี2ครั้งเนี่ยห้ามขาดด้วยประการทั้งปวง แต่ถ้าเราเกิดไม่ได้ทำล่ะ ยกตัวอย่าง พี่น้องลงไปในรอกาตแรกพี่น้องลงไปสุญูด พอสุญูดปั๊บพี่น้องต้องนั่งแต่ชาวุธครั้งที่2ถูกไหม แล้วพี่น้องก็ต้องสุญูดไปอีกครั้งหนึ่งอันนี้เรียกว่าปกติ แต่ปรากฏว่าพี่น้องลืม พี่น้องสุญูดหนึ่งครั้งปั๊บพี่น้องยืนขึ้นละหมาดยืนขึ้นมารอกาตที่2กอดอกเลย ถามว่าต้องทำยังไงครับ ที่เขียนในหนังสือบอกว่าถ้าไม่เกิน2อิริยาบถให้ทำไงครับ ให้ลงไปสุญูด
คำว่าสองอิริยาบถ
2อิริยาบถก็1ขึ้นมาเนี่ยยืนนะ2ลูกัวนี่เลย2ละ พอเรายืนขึ้นมาปั๊บนึกขึ้นได้ลืมสุญูดเพราะสุญูดเป็นลุกลในละหมาดเราต้องลงไปสุญูด พอสุญูดเสร็จก็ขึ้นมา ในรอกาตที่2เข้าใจนะ ถ้าไม่แน่ใจว่าสุญูด2ครั้งหรือครั้งเดียวทำไงครับ ดะมายารีบุกะอิลามาลายารีบุกยึดเอาที่ไม่สงสัยนะ แล้วไปสู่ยึดสิ่งที่ไม่สงสัย ยังไงอ่ะสุญูดหรือไม่สุญูดอ๋อไม่สุญูดอันนี้ลงเลย แต่ถ้าไม่สงสัยคืออ๋อสุญูดแล้วก็ดำเนินละหมาดต่อ ดะมายารีบุกะอิลามาลายารีบุกจงละทิ้งสิ่งสงสัยไปสู่สิ่งที่ไม่สงสัย แต่ถ้าสงสัยเมื่อไหร่ต้องลงไปสุญูด แต่ถ้ากรณีที่เรายืนขึ้นมาแล้วปั๊บยังนึกไม่ออก ปรากฏว่าตอนนั่งตะชาฮุดครั้งสุดท้ายเพิ่งนึกได้ว่าลืมสุญูดในรอกาตที่หนึ่งทำยังไงครับ ยืนขึ้นมาอีกหนึ่งรอกาต นะอ่านตะชาฮุดอ่านอัตยาศลาวาตนบีดูอาก่อนให้สลาม ไม่ต้องให้สลาม เสร็จแล้วให้เรายืนเลยยืนขึ้นมาหนึ่งรอกาต พอยืนมาหนึ่งรอกาตนั่งตะชาฮุดแล้วก็อ่านอัตยาศลาวาตนบีดูอาก่อนให้สลามแล้วให้สลามไม่ต้องสุญูดซาวี หรือนั่งตะชาฮุดให้สลามเสร็จแล้วนึกขึ้นได้เมื่อสักครู่นี้ ลืม สุญูดในรอกาตที่หนึ่ง ให้เรายืนขึ้นละหมาดหนึ่งรอกาต แล้วก็นั่งตะชาฮุดแล้วให้สลาม ต้องสุญูดซาวีนะไม่ต้อง ทำไมต้องละหมาดใหม่เพราะอะไรเพราะเลยสองอิริยาบถแล้ว ลืมอ่านฟาติฮะห์ สมมุติแล้วกันสมมุติง่ายๆฟาติฮะห์เป็นลุกลในละหมาดแต่ลืมอ่านฟาติฮะห์ พอถึงตักบีรตุนอิหรอมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดสมมุตินะ ลูกัวไป เนี่ยยังนึกไม่ออกเงยจากลูกัวแล้วเพิ่งนึกออกทำไงครับ ละหมาดต่อให้จบแล้วก็กอดอใช้หนึ่งรอกาต เข้าใจนะ แต่ถ้าหากว่าลูกัวไปแล้วนึกขึ้นได้ยืนขึ้นมาใหม่กอดอกอ่านฟาติฮะห์แล้วก็อ่านสุเราะห์แล้วก็ลูกัวใหม่เพราะยังไม่เกินสองอิริยาบถ ถ้ากรณีเราอ่านฟาติฮะห์สงสัยว่าอ่านหรือยัง ถ้าเราสงสัยว่ายังไม่อ่านให้กลับไปอ่าน แต่ถ้าเรามั่นใจว่าอ่านแล้วไม่ต้องอ่าน เอาที่มั่นใจถึงแม้ว่าเราไม่ได้อ่านนะแต่เรามั่นใจนี่อัลลอฮ์ก็ไม่เอาผิด การทิ้งลูกกลเนี่ย เดี๋ยวจะมีบอกในหนังสือเล่มนี้ว่าอะไรคือลูกกล นะเช่น การลูกัวเป็นลูกกล ฉะนั้นเมื่อทิ้งลูกกลเนี่ยถ้าเรายังไม่เลยสองอิริยาบถให้กลับมาทำใหม่ แต่ถ้าเลยสองอิริยาบถไปแล้วให้กอดอใช้รอกาสนั้นหลังจากที่เราให้สลาม แต่ถ้าหากว่าเราให้สลามไปนานแล้วมันนึกขึ้นได้ว่า ละหมาดของเราเมื่อสักครู่นี้ทิ้งลูกกลเช่นทิ้งสุญูดอันนี้ต้องละหมาดใหม่ทั้งหมด เพราะลูกกลหนังสือบอกแล้วว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ อันนี้ปราบเซียนนะ